I got supplies.
ก็
I got supplies.
สวัสดีครับขอบคุณดาวด้วยนะครับผม กำเออ ข้ามยากเดี๋ยวเดี๋ยว ส่งดาวเป็นประกาศเลยเจ๊ <laughs> ขอบคุณดาวสามสิบห้าดวงนะครับ
โสเยยะ
ขอบคุณดาวด้วยนะครับสวยห้าสิบดวง แป๊บนึงนะทุกคน มันขึ้นมาบนยังไงวะ อ๋ออยู่ข้างบน ไม่เห็นตัวเนี้ย สองตัวเลย ก็ว่าอยู่ว่าทางขึ้นมันอยู่ไหน
ไม้เอกไฮเปอร์เอ็กจานใช่มานานยังครับผมเวลาใส่เหมือนมันจะหลุดตลอด ฮ่าฮ่า
เป็นเหมือนกันนะครับผม เหมือนมันจะหลุดหรอไอเปลี่ยนยางหูครับผม เปลี่ยนยางหูช่วยได้ สวย ผมลงมาเอาคืน ครับผม ยอมเจ็บวงเลยอะ เดินออกไปหารถ พวกสูจะไปไหนกัน หืม ลงเร็วๆเลยกู อืม เม็ด รอ เยี่ยมยิงไม่โดน อุ้ยเชี่ย แล้วก็จะระเบิด เออ อะไรนะ กูเจอรถมอไซค์ แป๊บนึงนะพี่ โคตรเยอะ <laughs> ถ้ามันไม่ยิงกันด้วยนะ อืมเม็ดเดียว สวย กดไลค์คนละไลค์ทุกคนฝากด้วย อย่าลืม ติ๊กให้ด้วยนะครับเพิ่ม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ไอ้นี่ตายเลย แล้วทำไมมันไม่ยิงกันเลยวะ ไอ้ยคนเงียบอะตีเนี่ย เฮ้ย เลเกต บักกี้มันช่วยชีวิตไว้ <laughs> ใจมันแข็งพอไง โดนบักกี้เวลสองร้อย โหแม่งโดนแบบโดนปะ เนี่ย ขนาบข้างยิงแต่ไม่เป็นไร เพราะว่า เราแข็งพอไง <laughs> ห้อยพระอะไรวะนะ <laughs> งานงอกเลย ดีดวงดีว่ะเกมเมื่อกี้เนี่ยเอาจริงดวงดีนะ เออจะโดนยิงหัวตายก็ไม่ตายเลยครับ เสีย มันมีสามคนมันยังไม่กล้าโถมเลยเออก็แบบงงเนาะ เออคนละนาหลังท้าย ไกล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  ยะ